สวัสดีครับผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับ หายไปโดน คือเก่าครับอยู่สวนช่วงนี้เป็นช่วงสร้างรังครับเฮ็ดหั่งครับพี่น้องก็เลย อ่า เฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างแปลงไปเรื่อยๆครับมันก็เลย ถ้าเรามีเวลาที่จะไปทางใดเลยครับ ตอนนี้อัปเดตเพิ่มเติม เอาดินมาถมครับ อ่าเพราะว่าเขาทั้งนี้เพิ่นก็หญ้าหลายแล้วก็ บ่งาม ก็เลยไปคุยกับเพิ่นว่าช่วงมีดิน เพิ่นก็ตกลงว่าเฮ็ดเลยครับ ตอนนี้ผมก็ถม ถมมาได้จักน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับถมที่เพิ่ม เพิ่มเติม ออกมา ปกตินี่จะฮอดนี่ครับฮอดต้นยางตัว ล็อกนี่ถมเพิ่มออกมาทางนี้ ยังอีกหลายครับ ยังดินอีกหลายมากกว่าสิ ใส่หมองนี้ให้มันเต็มเต็ม แล้วก็จังสิ บำรุงดิน แล้วก็สิลงต้นไม้ครับต้นไม้ที่ทยอยลงก็จะมีอยู่เลาะเกาะกลางครับ ลงต้นไผ่ลง ปลูกเอ่อไม้เลี่ยดิน บักเงาะจังสิครับเลาะกลางๆเนี่ยก็คือเริ่มลงได้แล้วแต่ว่าข้างขอบขอบนี่ ที่เป็นหมองพื้นที่หลายๆนี่ ก็ต้องทาเอาดินลงให้เต็มแล้วก็บำรุงดินแล้วก็ จังสิ คอยพัฒนา สร้างไปเรื่อยๆครับ <laughs> คือจังปวกเฮ็ดห้างครับพี่น้องครับสร้างไปเรื่อยๆค่อยๆเฮ็ดครับตอนนี้ก็เลย ส่วนหลายก็อยู่นี่เฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ต้องปิน ก็บ่ได้มีโอกาสได้ไปเดินทางไปทางใดเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเลย กับมื้อนี้ อ่า พระอาจารย์เพิ่นมากิจนิมนต์อยู่สกลนครเพิ่นก็เลย สิแวะมา เยี่ยมมายามครับ
มาหาสันเพน <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้หน้าครับหน้าน้าพิษ
จ้า
อันนี้เป็นน้องของแม่บ่าวนิพลคุณแม่
น้ำน้องน้ำ
แม่บ่าวนิพลใช่ไหมครับ
ไปลูก
อันนี้เป็นน้องสาวหล่า
จ้า อันนี้สามถ้วยนะ
อันนี้เป็นบัดดี้บัดดี้บัดดี้ของน้องปินครับผู้ไปสอนหาสอนน้ำกัน <laughs> ยายการยายการ
หน้านี้มันยังบ่ม
อ่า
ี
นานี่ก็ไป ไม่ นายังพากันไปหากินเนาะจักหน่อยหาซิกเบ็ด
จ้า เกี่ยวเข้าสุระ
อาหารเนาะครับเตรียมถวายเพลมื้อนี้อาจารย์แบะเพราะอันนี้เอื้อยเอื้อยเอื้อย ยายวัน
เลยเลยกับบัดดี
<laughs> อ้าวนางเอกน้อยนางเอกน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยอันนี้สมุนสมุนครับสมุนสวัสดีค่ะ นี่อันนี้ลูกหลานลูกหลาน <laughs> ทางนั้นพี่สาวนางเอกเข้า อ่ะ นางเอกนางเอกนางเอก
สบายดี
กำลังเตรียม
มือบ่ว่าง
กำลังเตรียม
เพราะว่า
อาหารครับ
ถวายเพลอันเนนอันเนนมานะกันสั้นนะกันก็ได้
ถวายเพล
แต่ว่า
เนาะเนียนนะซันนำกัน
อาจารย์เพื่อนหัน สั้น
คือคือคือบ่จัดคือบ่จัดสามผ้ารถ
อันองค์เดียว เนี่ยก็เรียกว่าเออ
สามผ้ารถผ้าขาวเขาพ่ออยู่
จะสามห้าเลยก็เป็นสามอย่างดิ
เออสามผ้าละกะ เออ
เฮ็ดสามโลดเน้นเน้นเรียกหน้ากระดานนางงาม
ครับบรรยากาศมื้อนี้ พาพี่น้องมา ชมอัปเดตครับเห็นไฮนาไฮตาไปโดนกะ อยู่ในสวนครับพากันเฮ็ดเวียกกับน้องปินเฮ็ดหลายอย่างครับเพราะว่าเป็นช่วง เห็นว่าช่วงเฮ็ดห้างครับพี่น้องครับช่วงสร้างห้างช่วงสร้าง นะ สิ่งที่ต้องการแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือบ้านที่อยู่อาศัย ผมก็พยายามเฮ็ดพยายามสร้างเพื่อได้มีหม่องอยู่หม่องเซาครับ มีบ้านเป็นความฝันหนึ่งของผมน้องปินแต่มีบ้านสวนแต่บ้าน บ้านแบบ เอ่อทั่วไป อยู่ในบ้านมันก็บ่มีหม่องปลูก ผักปลูกหญ้าก็เลยอยากได้บ้านสวนที่มีหม่องปลูกผักปลูกหญ้าให้น้องปินได้เฮ็ดเวียก เพื่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาเพื่อพี่น้องทั้งสปป.ลาวมาก็สิได้ มีหม่องอยู่หม่องเซาหม่องต้อนรับหรือพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านผ่านไปผ่านมาก็จะได้มีหม่องอยู่หม่องเซาครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับอีก โดนเติบอยู่แล้วครับยังสิเขาลูกเขาหลางตอนนี้ก็มี กระต๊อบน้อยตัวนี้เป็น อ่า สิ่งปลูกสร้างเดียวที่ เอาไว้ต้อนรับแขกก็อาจจะยังบ่สะดวกครับในเรื่องของน้ำก็ยังบ่เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ต้องผมต้องปรับดินตรงนี้แล้วก็ทาดินตรงนี้แจบแล้วก็จังสิ เริ่มเฮ็ดห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำที่ขุดไว้อยู่ตรงนี้ อ่าตอนนี้ขนของออกมาพี่ครับเพราะว่ารับแขกทั้งนั้น อ่าห้องน้ำตรงนี้มันบ่เหมาะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าแต่ผมก็จะย้ายไปอยู่ข้างข้าง ไปอยู่ตรงนู้นครับตรงที่ถมตรงต้นประดู่หน่อยตรงนั้น มันจะเหมาะกว่า แล้วเราก็จะมีพื้นที่โล่งๆตรงนี้ผมก็จะได้ปลูกกกไม้แน่แล้วก็ เอ่อ เฮ็ดเป็นหม่องจอดรถจอดเรือไว้หาพี่หาน้องมาเยี่ยมมายามแล้วก็ปลูกกกไม้แล้วก็เฮ็ดซุ้มเฮ็ด หม่องนั่งอยู่หม่องซะนั่งเซา ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้องครับค่อยๆเฮ็ดไปเกาะกลางเฮากะ เอ่อเฮ็ด หม่องนั่งหม่องศาลา กะ เฮ็ดไปเรื่อยๆมีเงินมีทองกะมาเฮ็ด เฮ็ดตรงนี้ไว้ครับเพราะว่าเอ่อ เขาเรียกว่า ปัจจัยสี่ก็คือปัจจัยหลักมันก็สองอย่างเลยครับปัจจัยหลักที่เราต้องมีเลย ก็คือบ้าน บ้านกับอาหาร เออ ซึ่ง เฮากับฝันไว้ก็ต้องเป็นว่าเพราะว่าบ้านที่ ผมอยู่ก็เป็นบ้านแบบเฮือนมูลครับพี่น้องก็เลย เจ้าของก็ให้เอื้อยเพราะว่ามีกันสองคน ก็เลยให้พี่สาวซะให้พี่สาวอยู่หั่น ส่วนบ่าวนิพนธ์ก็สิมาอยู่เฮ็ดสร้าง อยู่จั่งซี้อยู่กับ น้องปิ่น แล้วก็ หาแม่หาพ่อเพิ่นเฒ่าก็ได้มาอยู่นำกันเฮ็ดไว้สร้างไว้ครับ แล้วก็เพื่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาเพื่อพี่น้องทางสปป.ลาวมา มาธุระหรือมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามก็จะได้มีหม่องอยู่หม่องเซามีหม่องอยากหม่องกินหาพี่น้องผ่านไปผ่านมาได้มีหม่องกินข้าวมีได้อยากได้กินไว้ต้อนรับขับสู้กันครับ นี่ครับ เพิ่งเอามาใหม่ หมาหมาครับ น้องที่เอาตั้งชื่อให้ครับนี่ แครอทแครอท <laughs> หมาบ้านครับเอาไว้สองตัวไว้
แขกก็อย่าเว้าหลายที่นางนี่แหละ
เอ่อ ไว้เลี้ยง
กำเขาป้าบักขาม
เลี้ยงเอาเลี้ยงไว้เฝ้าสวนครับ นะมาทางนี้พี่สาวกำลัง
ตำมะฮุง
ตำ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งถวายพระ บักทั่วก็มีนะนี่บิดตำใช่ไหม
แม่นอยู่ตำ
นี่บักทั่วต้องปิน
บิดมาใส่ข้าวปุ้นแล้ว
บ่ บักทั่วต้องปินเกิดแล้วครับ
เหลืออยู่หน่อยนึง เก็บแล้ว ไว้ถ้ากินกับป่นแล้ว
บักทั่วเขาเกิดแล้วพักอันนี้ข้างๆข้างๆเถียงหน่อย ข้างๆกระต๊อบเนี่ยคือเอาไปเด็ดกินเวลาเฮ็ดอาหารครับ ส่วนแปลงใหญ่ๆที่จะปลูกกะ เดี๋ยวยังบ่เกิดขึ้นครับทยอยเฮ็ดเพราะว่า ดินมันยังปรับบ่เข้าที่เข้าทางครับพี่น้องครับถ้าจะปลูกมันก็จะได้ถมคือเอา ก็เลยต้องปรับแล้วก็บำรุงดินซะก่อน นี่น้ำกะฝนบ่ได้ตกมาใส่ครับน้ำก็เริ่ม เขียวเริ่มใสครับ ปลาก็เริ่ม ใหญ่ขึ้นจักน้อยแล้ว บรรยากาศเมื่อนี้แดดจักน้อยครับฝนบ่มีเลยครับบ้านบ่าวนิพนธ์ แล้งครับปีนี้น่าจะแล้งเดือนเก้าแล้วบ่มีฝนอยู่ แล้วก็ปลูกกอไผ่เลี้ยงไว้ กอกลาง ครับดินก็จะถมลงไป เสริมขั้นกู้เข้าไปครับเพราะว่า มันยุบลงไปหลายครับเลยอีกอย่างหนึ่งคือต้องเสริมมันสูงๆเพื่อน้ำเข้ามาถ้าน้ำฝนมาคักๆน้ำแกล้งขึ้นนี่ครับปลามันจะไป ก็เลยต้อง เฮ็ด อ่าให้มันดีเลยครับเพราะว่าเราต้องเสริมมันสูงๆเทื่อเดียวเลย แล้วมันก็จะได้ปลามันก็จะได้อยู่ ต้นไม้ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ครับ เดี๋ยวเขาปรับปรุงดินแล้วก็พื้นที่พร้อม เดี๋ยวจะลงเท่าเดียว อันนี้ก็ต้นลำไยที่ คุณพ่อทั้งลำพูนครับขอบคุณเจ้าของต้นลำไยครับนี่ ส่งมาให้บ่าวนิพนธ์อันนี้ขอบคุณ ผู้กองหน้าที่ครับอันนี้ไอไส้ จาก สบนามนกาฬสินธุ์ครับมาเยี่ยมมายามแวะเอามาให้ มาฝาก อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่บ่าวนิพนธ์เพาะไว้ ผักอีหุ่มครับหรือมะรุม ต้นจาน อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นหางนกยุง ต้นหมักตองต้นกุหลาบ ผู้กองนะครับกองหน้าที่ถ้าเราลงอยู่ อันนี้ต้นทุเรียน อ่า อ่าขอบคุณเจ้าของต้นทุเรียนครับ อ่า พันเอกเพิ่นมาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์ นายทหารอยู่สนามเป้าครับพอดีเพิ่นมาธุระทั้งนี้แวะมาเยี่ยม ขอบคุณครับสำหรับต้นทุเรียน อ่าเดี๋ยวก็จังสีใส่กระเป้ใหญ่ๆกระบุงใหญ่ๆปลูกให้มันใหญ่นะครับค่อยไปลงครับตอนนี้ดินยังบ่ดีครับต้อง ต้องปรับดินแล้วก็ อ่าบำรุงดินกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังสถานที่ยังบ่พร้อมครับแต่ว่าอยากปลูกแห้งแล้วต้นไม้ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้องไส้ ชุดนี้ก็จะเป็นน้องไส้ครับบ่าวเอทีมงานบ้านนามาฝาก ชุดนี้ชุดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของสจชยันครับ มาฝากบ่าวนิพนธ์ อันนั้นเป็นกอไผ่เป็นไผ่ไผ่เลี้ยงน้อง อันนี้บ่าวนิพนธ์ไปเอาแนวมาแต่อยู่หน้าครับอันนี้ นอเริ่มเกิดแล้วจังน้อยจะเอาไปลงดินนะครับ อันนี้เป็นผักกูด ผักกูดน้องปินไปกดมาคางห้วย ไอ้กะเพราน้ำหอมเขาก็เริ่ม ใส่ถุงอันนี้ออกมาแล้ว ก็เริ่มงามแล้วครับ ตอนแรกตั้งอยู่ดิน พอมาลงดินใส่ถุงฝังแล้วก็เริ่มแตกขึ้นละอีกน้อยครับใหญ่ๆใหญ่ๆอย่าไปลง ต้นหมกม่วง ต้น แค่หน้าครับ ก็สิประมาณนี้ครับต้นไม้ที่ จัดเตรียมไว้สำหรับ ที่ดินพร้อมบำรุงดินแล้วเฮาสิเอาไปปลูกกัน แล้วก็มื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นกะ พระอาจารย์มาเยี่ยม มากินนิมนต์ทั้งสกลนคร ต่าง มาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์พระอาจารย์ก็ขนต้นไม้มาให้อีกครับตอนนี้พระอาจารย์กำลังเดินทางมายังบ่ฮอด กะถาพระอาจารย์ ว่าใกล้สิฮอดแล้วครับ อยากปลูกแห้งแล้วครับต้นไม้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังปลูกบ่ได้ครับพี่น้องครับปลูกก็สิบ่แล้วครับนี่ ยังบ่แล้วในเรื่องดินครับ ดินก็ต้อง ยังใส่ยังต้องปรับอยู่ครับ มีต้นแค่หน้าที่บ่าวนิพนธ์ ปลูกไปแน่สิบล้อก็เหยียบแน่ครับต้องได้ซักใหม่ไว้ ก็เลยบ่แล้วครับก็เลย ปีนี้ก็น่าจะเป็นการ มาปรับโครงสร้าง ให้มันแล้วแล้วก็บำรุงดินครับ ปีหน้าเนี่ยจะเป็นเริ่ม การลงต้นใหม่ของจริงแต่อันใดที่ปลูกได้ก็ทยอยปลูกไปอยู่ในเกาะกลางครับ อันนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตหายไปหลายมื้อก็เฮ็ดเวียกพากันเฮ็ดเวียกอยู่นี่ครับ อ่าเพราะว่า มันเป็นช่วงที่อยากได้อยากดีมากครับอยากอยากอยากจะมีบ้านอยากจะเฮ็ด มันก็เลย อยู่นี่ชีวิตประจำวันแทบทุกมื้อก็คือใช้ชีวิตแต่อยู่นี่ เฮ็ดห้างครับ สร้างห้างอยู่ครับพี่น้องคันมีห้างแล้ว อ่า มีบ้านมีหยังแล้วก็คือสิ ให้ อ้าย ลูกพี่ลูกน้องน้องปิ้นนี่ มาอยู่เฝ้าสวนให้แน่ให้ป้าเปิ้ลพี่สาวน้องปิ้นนี่มาอยู่ กับน้องที่แอลเพื่อ พระอ่ารับส่งน้องที่แอลไปโรงเรียนแน่มาที่พวกกับน้องปิ้นก็สิ ไปสปป.ลาวไป อ่า เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมไปมองนั่นมองนี่ไปยามพี่ยามน้องพร้อมก็สิมีคือสิมีเวลาได้เดินทางได้ไปมองนั่นมองนี่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ขอสร้างห้างขอเฮ็ดห้างกันครับพี่น้องครับเฮ็ดห้างแล้วก่อน ครับตอนนี้พระอาจารย์ในทางมาหอดครับแค่ต้นไม้ครับพร้อม ต้นประดู่ครับเนี่ย
มาดูมันบ่นี่
ต้นดูต้นต้นจาน
อ๋อ
ต้นจาน
จากจะดูโอ้หลายมาเป็นร้อยบ่นี่
หลายครับ
น้ำกันนี่ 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 เอาน้ำเย็น ค่อยล้างมันขึ้น
ท้ายรถ เอาว่าขนม
ซ่อนเด้อซ่อนเอาซ่อนมาแน่
เอาว่าขนม
เอาซ้อนวางอยู่พุ่น
ผู้จ่าหรือยัง
เที่ยว
จ่ายยัง
เที่ยว
น้องแอล
ปามอย่าเอามาไม่ใช่น้องเอาไปแล้วแม่
คุณเล่นไร
ปั๊มปั๊มปั๊มที่ไปเล่นมาลูก ปั๊มปั๊มปั๊มมาพี่ลูก เอามามาเอามามาอย่า
อันนี้พวกแม่นปูนอนบ่นี่
เอามาเลยเอาถ้วยมาได้ไหมถ้วยเอา
จำมา
ปูนอนครับอาจารย์ครับ
โอ้ยจะว่าแสบซะบ่
เป็นอย่างดอก
บ่เป็นอย่างครับ
ได้ได้
<laughs> อันนี้
มาอีกได้
โอ้ my god ว่าสันมันได้ขนมไร
โอ้ ผู้ใดเอาขนมมาฝาก
จ้าหรอบ่ลูก
จ้าละบ่
จ้าสวยๆหรอบ่ลูก
จ้าก่อน
นั่น
ข้างหลังข้างหลังขอบคุณจ้าจ้อย
ยกไปไหว
ลูกไม่ไหวเลยลูก จานของเบิดเอา
เบิดละบ่ยาย
จะสิใส่หยัง จานเบิดระบ่ เอาใส่น้ำกันนะก็ได้จะลวกพักนั่นน่ะ
นี่อะไร นี่พระไอ อันนั้นไหมพระเข่าไหม
จะเล่นหมาเศร้าแต่ก็มันเปื้อนแต่ว่าเสือนั่น
อาจารย์ไหมครับ
จาน
เอาจุ่มไปลูก
อุดมสมบูรณ์เนาะ
อยากกิน
อัน ได้แค่นี้เด้อ น้ำจิ้ม
ฝีมือผู้ใดตำต้องให้
ฝีฝีมือหลายสำนักอยู่ครับพระอาจารย์
ต้องให้ปิ้นตำให้สันเบิ่งแน่
ปีนต่ำมันจะหาน้ำจิ้ม อ๋อ
ถ่ายรูปอยู่เดี๋ยว เป็นล่องล่องสู่ทางเมืองลาวนะ
ว่าสิตำมันอันนั้นให้พระอาจารย์เยอะตำกุ้งไงแม่จ้า
ลองสุดทั้งหมด
ครับ
เออพอดีแล้วเลยได้แม่ ใส่แยกปลาร้าเนี่ย
เอาเงี้ยเบิ้ลหรอปะ
เอาถ้วย
อันนี้ไหม
ผลไม้นี้
เอาไว้เบิดละ ขนมหลายบ่อีหล่ะ หลายมากบ่
เอาไปเลย
มากบ่
อันนี้สาดเท่านั้น เอาอัน
ตอนนี้ก็ถวายเพลพระอาจารย์เสร็จแล้วก็
ดังอยู่ศาสตร์
เดี๋ยวพระอาจารย์ฉันนะครับเดี๋ยวจังรับศีลพรนำกันพี่น้องมาเนี่ย
ว่างกับคนต้นไม้ลงซอยกันเด้อ
<laughs> ครับตอนนี้พระอาจารย์ฉันเสร็จแล้วครับ นี่ก็ ทีมงานพี่น้องครับอันนี้ตุ้มโฮมกันทั้งไต่
มามากินข้าวกินข้าว
จากบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้ ย่อนครพนม
ไอ้กินโอ้เหยียบขาหมา
นางเอกเขาตำบักหุ่งนะครับนางเอกเขา ดูคน กับ ป่า
ขึ้นมามันสิขึ้น
กำลังประชันฝีมือกัน
มันไปรอเบิ่งป่าเลย
เนี่ยนางเอกเขา อิ่มบุญมื้อนี้ว่ากินข้าวแล้วครับ
มาได้ไหมนกมาได้ไหม มื้อเช้านี่ก็คนหลายโพดจะสิบ่
มาครับพี่น้องครับเอาน้ำกัน ตุ้มโฮม แม่บ่าวนิพลครับ
อันนี้เนี่ยผู้เฒ่า
ขนมจีนน้ำยาย
มาบุญตูบน้อยแม่บ้าน
<laughs> เอาบุญตูบหน่อยครับ
มาบุญตูบน้อย
ตอนนี้ยังบ่มีหมองอยู่หมองเศร้าครับพี่น้อง
จะร้องเป็นเถียงนา
เพิ่นมาเปิด
ให้พระอาจารย์มา
วิวให้
มาอั่น ฉันเขาเจิมให้ครับ เจิมตูบหน่อย มื้อแรกเลยก็จะได้ฟันนะดีๆวันนี้
เพิ่นมาเหยียบมันให้ก็ดีแล้วล่ะ
เอาอันตัวแพ็คน่ะก็เย็นนะ
งามได้ข้างหน้าได้ข้างหลัง
ได้พระอาจารย์นะทั้งนี้ล่ะ ได้พระอาจารย์นำนะ
โมทนาเรื่อง
หลับมาเที่ยวก็ได้เหมือนเที่ยวข้างหลังมาปิ้ง
สุ
หน้าข้างหลัง
ภาพร่างกายแข็งแรง
คนละจอดโลด
ครับ
จอดข้างหลัง
วัดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิชิตังบัติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวานธนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมามัทธันติอายุวันโนสุขังพลัง โสนอัตถรัตโทสุขิโตมิรุนโหมบุตรศาสเน อโรโคสุขิโตโหหิสหัสสะเพนิยาติปิ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสตาสุทธิ ภามันตุเต
สา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานเด้อเจ็บป่วย โอ้เขาเผาหลายลงเลยสันหมู่บาทบ่เบิด
หลายคักคนนี้พี่น้องก็มาตุ้มโฮมกันพร้อม
ครับ
โอ้หลายแล้วหลายแล้วต้นไม้เฮา เดี๋ยวแต่พื้นที่ปลูก ใบหายไปเลย
มาไกลใบเหี้ย
มาไกล เอา พิษใบพี่ใบ รดน้ำไหม
ต้นจานนั่น
ที่นาคอยบ่อึดดอกอยู่บ้าน
เป็นบ่
เม็ดมันหล่นเลยแล้ว
เอายกไปยกไป
สองสามลาบน้ำฝนตกแต่หัวปี
ใช่นั่นเลาะข้างมันไม่ได้บอก
มาให้นา
ใบมันใหญ่
ตะกี้ เอาใบมันนะ ไปเฮ็ดข้าวเขียบ ตะกี้
แม่ง
เมื่อพี่ตา อันนี้หยัง
อันนี้บ่
โอ้หางอยู่
นกยูง
นกยุงค่ะ หั่นน่ะเอ๊ะเลย
ฮะ
เอ๊ะเลยจังใด อันไหน
ไปไล่เอา
มากอันนั้น
ไล่เอาน้องนุ่งยุ่ง
มัน
ใส่อยู่นี่ โอ้ต้นหางนกยูง
พี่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 
อันดอกแดงๆนั่น
อันได้
อันนั้นต้นสตอต้นสตอ
สตอ
โอ
เอ๊ะเลย้จังใดยังวะ
โอ้เพิ่นมักเด้อเนาะ
โอ้ซื้อมากินยายซื้อมากินกับ
เอ๊ะเลยจังใด
ซื้อสตอมากิน
ตำบักหุ่งบ่เบิด
อันน้อยอ่อนมันก็ซะได้หรอ
ซื้อมากินกับตำบักหุ่งบ่เบิดวันนี้มันละแตกขึ้นแล้วเอามาใส่
โอ้เพิ่นจะได้สตอ บ่ค่อยปลูกเนาะทางเฮาเนาะสตอปลูกบ่ได้กิน
อืม ปลูกไว้โลด เนื้อที่เราปลูกเหยียบอัน
เป็นหมากเป็นหมาก
มันบ่งกินบ่คือหรอ
เสียบไว้โลดแนวกินเนาะ
เน้นแนวกินบ่เน้นนั่น
นะ
ต้นทุเรียน
โอเคไป
<laughs> ดอกไม้
ไป
ไซทุเรียน
ไปค่ะไปค่ะ ทุเรียนนะเด้เด้สองต้นนะเด้
อ่ะนั่นนะทุเรียน
โอ้บ่เห็นตาไก่เออนี่
จักจะบัวมันบ่
เดี๋ยวหดน้ำเดี๋ยวเฮ็ดโรงเรือนใหม่
ตา ตาไก่
มันกล้าอีหยังแสน
ลงพอช่ำใหม่ไงล่ะ
เอาค่อยมากกว่าไหม
เดี๋ยวลงต้นใหม่เสร็จแล้วครับต้นใหม่พระอาจารย์
ไม่ใช่เล่าเนี่ย
เต็มเต็มเต็มเยอะแยะเยอะแยะ
มาฝาก ไปน้องปิ้น
ค่อยกดลงให้เพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวไฟมากวาดอีกละ
ทำสะอาดให้เพิ่น
อีหลาเส้นประทุงให้อีหลาปีนบอก
เสร็จครับต้นใหม่ ต้นใหม่หลายเติบครับพระอาจารย์คนใหม่ มีต้นจานต้นแต่ครับ ไม่แต่ หรือมะค่าโมง นะครับตั้งผลกับพร้อมปลูกครับแต่ว่าสถานที่ยังไม่พร้อมปลูกครับ ก็เดี๋ยวเฮาสิบำรุงดูแลไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับปรุงสถานที่พร้อมปุ๊บแล้วก็ เอาไปลงเทื่อเดียวแล้วครับ คลิปนี้ก็อัปเดตโคกหนองนาครับกับมื้อนี้พระอาจารย์มาชันเขา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่โคกหนองนาบ่าวนิพลคำตากล้าครับอัปเดต วันนี้ก็ ขอบคุณพระอาจารย์ครับที่เอาต้นไม้มาให้บ่าวนิพนธ์ปลูก เอาไว้ เป็นฮ่มเอาไว้ อ่า เป็นมอง อาศัย ร่มเงา แล้วก็ใหญ่ก็เป็น ไม้ที่เราเอาไว้เป็นไม้เศรษฐกิจสามารถขายได้อย่างเช่นต้นมะข่าต้นหรือต้นไม้แต้ครับ เอามาใส่ประโยชน์ปลูกเฮือนเฮ็ดเฮือน ได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ